สวัสดีพี่น้องถึงแล้ว
เขาไม่เปิด
ปะ ครับ เปิด
เขาเปิดวันที่ยี่สิบเจ็ดวันนี้วันที่เท่าไหร่
ฮะ
เขาเปิดยี่สิบเจ็ดเรามายี่สิบหกมาทำไม เออ มาผิดวัน
เออก็มาเล่นๆซื้อ
มันเพิ่งเปิดวันที่ยี่สิบเจ็ด
โอ้ยเมื่อย
โอ้เขาก็เปิด มาปิดมือปิดเว้น มาอย่างไม่แท้
เอา เขาไม่เปิด ไม่เปิดไม่เป็นไร
เออ เขาเปิดมืออื่นเขามามือนี้
แต่ก็ก็มีมีอันร้านอาหารเปิดอ่ะ
ร้านอาหารเขาเปิดไหมวะ
เปิด
เขามาหลักเขาเขามาทำความสะอาดซื่อๆ
จัก
นะท่านบ่เบิง มาหอดรอหาแล้วเขาบ่ได้ ก็มันเขียนนี่วันที่ยี่สิบเจ็ดวันนี้วันที่ยี่สิบหกเลย ที่จริงเราต้องมาพรุ่งนี้เรามาไวไป ร้านอาหารก็สงสัยไม่ได้กินหรอกเพราะว่าเขามาขายพรุ่งนี้ นะเห็นไหม ไม่ยังไม่แค่
ร้านอาหารก็ไม่เปิด
กระสมอยากขี่รถละ
ขี่รถมาดูทุ่งนามาเปิด
ผ่านเขาเลยผ่านก็ได้เห็นนี่แหละ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนแล้วก็ไงเนี่ย
ขับบ้าน <laughs> ว่ามาถึงแล้วแต่ว่า
หาผู้มาถ่ายเห็นเนาะ
ไปขอข้าวห้องน้ำ
ผัดกะเพราผัดเผ็ด
โอ้ย มาเดินเล่นในเมืองเขาเมืองใหญ่ใหญ่ เนี่ยแวะซื้อข้าว มีอัน กับข้าว
น้องบอกว่าเดี๋ยวค่อยจ่ายค่อยไปจ่ายตรงนั้นก่อน
เดี๋ยวหนูจ่ายนี้ก็ได้
เครื่องดื่มเราไม่เอาเนาะเรามีเยอะแล้ว
ฮะ
แป๊บตรงแป๊บซี่เราไม่เอานะเขาของเรามีแล้วอ่ะ
ถ้าเออ ไอ ซื้อกับข้าวล่อท่า ร้านเมืองเขาใหญ่ดี มีร้านดอกไม้ใหญ่กว้าง โอ้ย อันมันไก่ริมน้ำนะ ไม่ใกล้น้ำนะ ไม่ใกล้น้ำ สงสงสัยตรงนู้นน่ะมันเป็นท่าท่าอัน เรือหรือบ่ เรือสินค้านะ เป็นท่าเรือสินค้า อ๋อ